สวัสดีครับมาอีกครั้งนะครับเพจบ้านที่ดินนนทบุรีราคาถูกนะครับวันนี้เราอยู่ที่อำเภอนครชัยศรีจังหวัดนครปฐมนะครับตำแหน่งที่ดินนะครับอยู่หน้าโรงเรียนโสตนะครับซึ่งเป็นโรงเรียนที่มีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของหูนะครับ ที่ดินนะครับเป็นที่ดินแบบมาม่านะครับเนื้อที่173 ตารางวานะครับเดี๋ยวผมพาเดินเข้าไปดูที่ดินนะครับที่ดินตรงนี้จะอยู่ในหมู่บ้านนะครับเป็นหมู่บ้านเล็กๆนะครับ ที่ดินที่ผมบอกว่ามาม่านะครับทางเข้าตรงนี้นะครับทางเข้าด้านข้างตรงนี้กว้าง8 เมตรนะครับพร้อมที่จะขึ้นโครงการได้มาเดี๋ยวเรามาดูกันข้างในครับทุกคน เดี๋ยวตามมานะครับ ทางจะเละนิดนึงนะครับฝนเพิ่งตกไป โอเคครับตำแหน่งที่ดินนะครับก็จะที่ผมบอกว่าเป็นมาม่านะครับก็อย่างที่เห็นนะครับที่ผมบอกเป็นมาม่ามีเสาไฟเข้านะครับสาธารณูปโภค มีถนนกว้าง8 เมตรนะครับมีท่อระบายน้ำและที่สำคัญนะครับด้านขวามือผมเนี่ยก็จะมีรั้ว สำหรับกันแทงดินสไลด์เรียบร้อยนะครับเข้าออกได้2ทางนะครับหมู่บ้านตรงทางเข้าทางนี้แล้วก็ด้านหลังตรงนู้นเปิดเป็นทางเข้าได้นะครับก็จะเหมาะเกี่ยวกับพวกที่ทำ startup developer รายย่อยนะครับที่ต้องการที่ดินเพื่อนำไปพัฒนาโดยที่ไม่ต้องลงทุนอะไรมากนะครับตำแหน่งที่ผมยืนอยู่เนี่ยมีพี่เขาซื้อไปแล้วนะครับถมขึ้นมาประมาณ 30,000 บาทและผมคำนวณจากด้านหลังแล้วนะครับ173 ตารางวาเนี่ยฮะถมอีกประมาณไม่เกิน 50,000 บาทนะครับก็จะได้ที่ดินที่สวยมาก ก็อย่างที่บอกครับสาธารณูปโภคครบครันแล้วนะครับน้ำไฟท่อระบายน้ำถนน8 เมตรนะครับและที่สำคัญนะครับเดี๋ยวจะมีเรื่องสาธารณูปการนะครับไม่ว่าจะเป็นรถ ทางรถไฟนะครับโรงเรียนอยู่ด้านหน้าถนนติดถนนดำนะครับอยู่ด้านหน้าถนนอีก 2-3 โรงเรียนเลยนะครับเลยไปนิดนึงนะครับก็จะเป็นโลตัสนครชัยศรี ใจกลางตลาดนะครับมีทั้งคลินิกโรงพยาบาลนะครับ ด้านขวามือผมก็จะเป็นกำแพงกันดินสไลด์หรือกำแพงรั้วนั่นเองนะครับด้านตรงนู้นก็ทางเข้าอีกทางหนึ่งทางเข้าได้2ทางครับทุกคนดังนั้นที่ตรงนี้เหมาะที่จะนำไปพัฒนาได้เลยนะครับใครที่ติดตามเพจบ้านที่ดินนนทบุรีอยู่ก็ถือว่าที่แดงนี้สวยพร้อมลงทุนได้เลยนะครับราคาไม่แพงครับ173 ตารางวาเปิดราคาอยู่ที่ 1,700,000 บาทนะครับที่ตรงนี้นำไปพัฒนาได้นะครับราคายังต่อรองได้นะครับถ้าเกิดใครสนใจนะครับ inbox ทักมาในเพจได้เลยนะครับที่สวยๆนะครับพร้อมที่จะนำไปพัฒนาหรือสร้างบ้านได้เลยมีรั้วรอบขอบชิดถนนกว้าง8 เมตรซื้อ173 ตารางวาก็จริงครับแต่ความรู้สึกมันได้เกินนั้นเพราะว่ามันมีถนนกว้าง8 เมตรติดตำแหน่งที่ดินเสาไฟฟ้านะครับเรียงกันอีก 4-5 ต้นนะครับนั่นก็หมายความว่าขึ้นบ้านได้อีกประมาณ5หลังหรือทาวน์เฮาส์ประมาณ5หลังนั่นเอง โอเคครับทุกคนครับนี่ก็จะเป็นทางเข้าอีกทางหนึ่งนะครับของที่นะครับมาดูกันนะครับก็จะเป็น ตำแหน่งตรงนี้เป็นทางโค้งด้านหลังนะครับซึ่งมันเข้าออกได้2ทางเนาะอย่างที่ผมบอกนะครับตรงนี้นะครับ ตรงนี้นะครับ ก็จะเข้าตรงนี้พอดีพี่เขาล้อมรั้ว ไว้นะครับพอดีกันพวกหมาเข้าไปนะครับก็จะเห็นว่าเนี่ยครับถ้าเราทำเป็น Startup Developer นะครับจากตรงนี้เข้ามานะครับตรงนี้เข้ามาก็จะสามารถ ทำทางเข้าอีกทางหนึ่งสบายๆนะครับดังนั้นก็เสนอไว้ทุกคนครับมันเข้าออกได้2ทางนะครับทางนู้นกับทางนี้นะครับเข้าได้2ทางหมาจะเยอะนิดนึงครับโอเคครับทุกคนครับเข้าได้2ทางนะครับเราพิจารณาดูนะครับ 1,700,000 บาท173 ตารางวาเท่ากับได้ประมาณ200 ตารางวาเลยทีเดียวครับขอบคุณครับ